สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ ตาเบนซ์กินเที่ยวสร้างครับผม วันนี้ครับตาเบนก็ได้เมนูแล้วครับผมแซ่บๆไปแล้วครับผม เมนู ต้มแซ่บหมูครับผมนะเดี๋ยวเอาหมูไปย่างนะครับผมนะ เดี๋ยวมาต้มแซ่บกันครับผมนะ
Okay.
ครับผมนะ เดี๋ยวเราลงมือทำกันเลยครับนะย่างหมูครับผม ไปลุยเลย
อันนี้ต้มยำหมูย่าง
นี่ครับผม เราก็ทำการย่างเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปต้มยำหมูย่างกันนะครับผมนะ วันนี้ก็ข้ามอีกแล้วครับผมนะมาข้ามอีกแล้ว ก็มุมเดิมครับผม นี่ครับ เราก็วันนี้มาทำเป็นเมนูต้มยำหมูย่างนะครับผมนะ เราก็ย่างเสร็จเมื่อกี้แล้วครับผมนะ ซอยมาครับซอยมา ครับผม นี่ครับ เต็มจานเลยครับผมเนื้อย่างของเรา เดี๋ยวเราจะไป ต้มกันเลยนะครับนะก็มีเครื่องต้มนะครับผมนี่ต้มแซ่บครับ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับผมนะ มี มะเขือเทศครับ มีพริก มีมะขามเปียกครับผมแล้วก็นี่ครับ พริกเผาครับผมนะใส่ไปด้วยครับ อ่ะเดี๋ยวเริ่มทำกันเลยครับผมนี่ ไปดูเลย น้ำเดือดแล้วครับ ใส่เกลือลงไปเลยครับผม เกลือลงไปเลย ใส่เครื่องต้มยำของเราเมื่อกี้ครับที่เตรียมไว้ครับใส่เข้าไปเลย ใส่ไปเลย ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ทุกอย่างครับใส่ไปเลย นี่เผาครับใส่ไปเลย เดือดแล้วครับปรุงเครื่องปรุงรสเลยครับผม ผงนัวใส่ลงไป น้ำปลาครับใส่ไปเลย พอดีครับใส่ไปเลย ชิมเบิงชิมเบิงครับผม เดี๋ยวได้บีบมะนาวตบท้าย มะนาวเลยครับนะมันไม่ค่อยเปรี้ยวครับผม มะขาม เปียกไม่ค่อยเปรี้ยวครับผมนะ
ใส่ไหม
แล้วก็ใส่หมูของเราเลยครับใส่ลงไปเลยหมูย่างของเราครับ นี่ครับผม ใส่ลงไปเลยครับผม
ได้ พอเดือด
รอเดือดครับนะเราตักเสิร์ฟเลยครับ
ได้ ไม่เผ็ด ใส่พริกป่น ใส่พริกป่น
เพิ่มพริกป่นครับผมนะเพิ่มพริกป่นไป
เอารสจัดจ้าน
จัดเลยครับนะ
ได้แล้ว
นี่ เสร็จแล้วครับนะ หัวหอมครับผม นะแต่งหน้าแต่งตาสักหน่อยครับผม เดี๋ยวเรามาลองชิมกันครับนะว่าจะเป็นยังไงครับผม พี่น้อง ต้มหมูย่างนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ชิมเลยครับพี่น้องครับผม มาครับพ่อแม่พี่น้อง FC ที่รักทุกๆท่านครับผม ต้มหมูย่างกับตาเบนครับผมนะแซ่บๆเลยครับผมนี่ ชิมกันเลยครับผม โอ้ร้อน <laughs> ร้อนครับผม ร้อนอ่ะพี่น้อง <laughs> แซ่บๆเลยครับผม เยี่ยมเลยครับน้ำซุป เข้มข้นมากครับผม เยี่ยมไปเลยครับผม ก็คลิปนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง ตะเบนกินเที่ยวสร้างนะครับผมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม แซ่บๆเลยครับก็ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม